นี่ทำอะไรครับ
แกงหน่อไม้ค่ะหิว
แกงหน่อไม้ ใส่อะไรเม็ดเม็ดเขียวเขียว
มะเขือพวง
มะเขือพวง
แบบว่ายานางก็ไม่มีมันมืดแล้วอ่ะจะออกไปซื้อก็ขี้เกียจแล้ว
ก็เลยใส่อย่างนี้เลยแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองด้วยเหรอ
ใส่ค่ะ
ใส่อะไรลงไปแล้วเนี่ย
ใส่เห็ดเข็มทองลงไปแล้วเพราะว่าหน่อไม้ต้มจืดแล้วค่ะ
อืม
เอาเบื่อ
รู้แล้วทำไมถึงเรียกว่าข้าวเบื่อ
ทำไมคะ
เบื่อตำ
<laughs> ตำข้าว หน้าที่พี่อะตำข้าวเบื่อเหมือนเดิมเดี๋ยวใส่ก่อนอ่ะพอละเยอะเลยนะเนี่ย อ่ะอันนี้เหลือทำไงอ่ะ
ก็ตำให้เบิด
ไม่มันเยอะเกินไปอ่ะ
งั้นก็ทำเท่านี้ที่เหลือแช่ช่องฟรีซไว้
ฮะแช่ฟรีซ
เออช่อง
แช่ไม่ได้
ได้ช่องฟรีซแช่อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
เอาไว้หุงใส่ข้าวหุง เปิดให้เองอัตโนมัติ กล้องนี้ทำให้หน้ายักษ์ <laughs> โอ้โอ้โอ้ตำข้าวเบื่อโหดเหมือนโหดเมีย ระวังครกแตก ต้องแตกสักวันแหละตำแบบเนี้ย
ใส่ได้ยังไง
เอายกขึ้นสูงๆแล้วมันก็โดนขอบแล้วมันก็แตกปุ้งเลย วันนี้แกงหน่อไม้แบบด่วนมาก <laughs> เพราะว่าหน่อไม้ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ป้าเอาไปใส่หม้อเลยลงไปแบบนี้เลยนะเพราะว่าน้ำมันเยอะแล้วว่าจะใส่กับน้ำ แต่ก็ต้องรีบคนนะเดี๋ยวมันเป็นก้อน อันนี้หนูปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะ
อืม
ตอนพี่ตำข้าวเบื่อ เฮ้ยเอาแค่เทียมมาใส่อีกดีไหม
อืม
พอแล้วนะ ชิมก่อน
เหนียว เหนียวข้นแล้ว
เป็นแกงเป๊ะแล้วเนี่ย
แกงเป๊ะคืออะไรเหนียวข้นเหรอ
นี่ไงแกงเป๊ะแบบนี้แหละ ใส่เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ ปลาร้าเนาะแล้วก็ใส่ชูรสนิดนึงเนาะไม่ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่ใบชะอมอันนี้เก็บมาจากที่บ้านไปหาซื้อมันไม่มีตลาดก็อยู่ไกลไปหาซื้อในซอยไม่มี โอเคกลิ่นออกยัง
อืม โอชะอมบ้านเราดีที่สุด
แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะเพราะมันไม่ไหวแล้วน้ำแห้ง เดี๋ยวมันไหม้หม้อไป นี่ อย่างนั้นก็มีผักสะอม กลิ่นออกมาแล้ว
อืม
ท้องอืดแล้วข้าวไม่กินแล้วพอดีบอกกลัวมันนอนไม่ได้อ่ะ ก็กินแต่หน่อไม้นี่แหละกินเล่นๆไป เพราะว่ามันมีข้าวเบื่อในนี้แล้วนี่ไง
เออมีข้าวแล้วอากินไป
ประหยัดจาน <laughs> กินด้วยกัน
เออ
ขี้เกียจล้างจาน